โอเค สวัสดีครับ วันนี้มีคุณปู่มาให้ดู มาพร้อมกับ hard case หนังแท้เลยจาก Japan อยากเห็นนะสิ ไม่ได้ถามคนดูก็ทำผมอยากเห็น <laughs>
เอาไว้ข้างตัวจะได้มองเห็น
เปิดประกบออกมา บุกำมะหยี่สีเขียว สวย แค่เคสนี้ก็โอ้โหแน่นหนามากเลย เป็นนี่ครับ ยามาฮ่า รุ่นคุณปู่เลย เป็น FG 580 โอ้คือ เป็นกีตาร์เก่า แต่ว่าคือสภาพนี่ยังดีมาก สังเกตที่ยกขึ้นมานี่รู้สึกน้ำหนักมันจะมีน้ำหนักหน่อย น้ำหนักกว่า กีตาร์ที่เป็นแบบว่าลามิเนตมากเลย ตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็น all solid นะครับ solid ทั้งตัว โอเค มาเหลาสเปคกันเลย ไม้หน้า เจ้าของกีตาร์บอกเลย
เป็น spruce
spruce ข้างกับหลัง
Brazilian rosewood
Brazilian rosewood คอ
คอก็น่าจะเป็น มะฮอกกานีหรือไง
คอน่าจะดูจากลายไม้น่าจะเป็นมะฮอกกานีครับ ส่วน fingerboard กับ bridge ถ้าที่สังเกตลายไม้น่าจะเป็น ebony น่าจะเนาะ เพราะว่า ไม่เหมือนกับ bridge rosewood เลย เสี้ยนน้อยมาก เสี้ยนน้อยๆดำปี น่าจะใช่ ebony แหละ
ส่วนลูกบิดก็จะเป็นสนิม
ส่วนลูกบิดนี่ก็จะขี้เกลือ <laughs> เนี่ยตามสภาพเพราะว่ากีตาร์มัน 50 ปี มันเก่ามาก แต่ว่าลูกบิดก็ยังหมุนลื่นอยู่ คือลูกบิดของคุณภาพดี มันก็จะดูโทรมแค่ภายนอกเนาะ ขึ้นขี้เกลือ แต่ข้างในนี่ก็คือยังหมุนลื่นดีมากเลย ถือว่าเป็น ถ้าไปวางอยู่ตาม ตลาดนัดเนี้ย เห็นสภาพนี้ โอ้โห พันเดียวเฮ้ยพี่ ถ้าคนไม่รู้นะ โอ้พี่ขายผมพันเดียวเหอะเหอะอย่างนี้ แต่ที่ไหนได้นี่คือแบบขุมทรัพย์ในผ้าคีริ้วเลย คือแบบ ดีมาก คือมันเก่า มันไม่ใช่เก่าด้วยการ ทำให้มันเก่าอะ คือมันเก่าด้วยตัวของมันเองอะครับ คือแบบว่า binding อะไรพวกเนี้ย มันเหลือง ไม้มันดูแบบเป็น relic มัน relic ของจริงฮะ relic ด้วยอายุของมันจริงๆนะครับ แต่บางจุดไหนที่มันเปื้อนคราบกงคราบกาวอะไร มันก็จะกลายเป็นรีเลอะ ไม่ใช่ relic อย่างคราบกาวพวกเนี้ยอันนี้พวกนี้รีเลอะ แต่ส่วนเนี้ยโห relic แน่นอน relic ด้วยตัวของมันเอง ทำเก่า แต่มันเก่ามากลูกบิดนี่ก็คือเป็น ไม่ใช่เป็นแบบรูเหมือนสมัยใหม่เนาะก็จะเป็นแบบผ่าร่องตรงกลางเอาสายวางข้างบนเพื่อหมุนได้เลย ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะ แล้วแต่คนชอบ
ตัวนี้สวยๆแพงไหม
โอ้สวยๆก็น่าเขาขายกัน 40,000 นะครับ ถ้าแบบว่า เงามาเลยนะ 40,000 แน่นอน เพราะว่าตัวนี้ไม่น่าจะมีทำขายแล้วในตลาดน่าจะต้องแบบหามือสองกันอย่างเดียวแล้วล่ะ
เป็นป้ายเขียวเนาะ
ป้ายเขียวครับใช่ แต่ตัวนี้ไม่เขียวแล้ว
ดำออกดำๆแล้ว
ป้ายดำๆแล้ว <laughs> นัดนี่ผมไม่แน่ใจเนาะเป็นอะไร ดูแข็งๆเหมือน กราไฟต์ ไม่รู้สิไม่แน่ใจแต่มันไม่ใช่กระดูกแน่นอนอะสัมผัสแล้วก็ไม่ใช่พลาสติกแน่นอน มันสัมผัสดูมัน เป็นวัสดุที่แข็งๆเช่นเดียวกับ saddle ก็ แต่ saddle นี่น่าจะกระดูกครับ น่าจะหรืออาจจะ วัสดุเดียวกันทั้งสองอย่างเลยแต่ผมดูไม่ออกว่าเป็นอะไร เพราะกีตาร์มันค่อนข้างเก่า อาจจะเป็นกระดูกที่เก่ามากอะไรเงี้ยครับ โอเคลองมาฟังเสียง ตีคอร์ดดูครับคอร์ดง่ายๆแล้วกันเนาะ จะได้ฟังเสียงรู้เรื่องว่ามือคนเล่นเก่าคนเล่นใหม่ก็จะได้ ฟังเสียงออกว่ามันดีไม่ดีคือที่หลายๆคลิปที่ผมดีดคอร์ดตีคอร์ดง่ายๆ G E minor C D อะไรเงี้ย ที่ผมดีดคอร์ดง่ายๆพวกเนี้ยหนึ่งเลยก็คือผมอยากให้แบบ คนเล่นใหม่ๆเนี่ยฟังเสียงกีตาร์ออกว่าเฮ้ยคอร์ด G มันเสียงแบบนี้นะตัวนี้ก็คอร์ด G ก็เสียงเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยถ้าไปเล่นแบบยากๆข้างในอ่ะ มือใหม่อาจจะฟังไม่รู้เรื่องเอ้ย คอร์ดนี้ฉันจับไม่ได้อะไรเงี้ยฉันก็ไม่รู้ว่ามันดีเสียงดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งส่วนประเด็นที่สองคือ จับยากๆเล่นข้างในผมเล่นไม่ได้ครับคือผมฝีมือผมกากมากเลยไม่ค่อยได้มีเวลาฝึกกีตาร์ นั่นแหละครับประเด็นส่วนแต่ไอที่ หลักๆเลยที่เล่นคอร์ด G minor C D พวกเนี้ยส่วนมากจะเป็นข้อ2มากกว่าเล่นไม่ได้ <laughs> โอเคลองมาฟังเสียงดูครับ ตัวนี้คือ action ค่อนข้างสูงเนาะผมก็ไม่กล้าจับตั้งคอเท่าไหร่เพราะว่า กีตาร์มันเก่ามากเนาะ แล้วบวกกับไม่ใช่ของตัวเองด้วยก็เลย หลีกเลี่ยงดีกว่า ถ้าตั้ง action ได้นี่คือจะเป็นตัวกีตาร์ตัวหนึ่งที่เล่นได้สนุกมาก โอเคเรามาฟังเสียงดูครับ เสียงมีการ balance ดีมากครับทั้งสายเบสทั้งสายเสียงแหลมคือมีความ balance ความกลมกล่อมลงตัวดีมาก แล้วก็อย่างหนึ่งคือเสียงดังมากเสียงพุ่ง balance เสียงดีมากเลยไม่มีเด่นย่านใดย่านหนึ่ง มาทั้งเบสมาทั้งแหลม สุดยอดเลยครับ คือถ้าไปอยู่ในมือคนที่แบบว่าเป็น ช่างกีตาร์หน่อยเนาะเขาก็อาจจะขัดผิวหน้าให้มันเรียบแล้วก็ลงเงาใหม่ก็น่าจะสวย คือกีตาร์มันน่าทำต่อ เพราะมันเสียงมันดี shape คอนี่ก็จะเป็น สัมผัสดูเหมือนเป็น shape C เนาะแต่มัน C ใหญ่ๆหน่อย C ใหญ่ๆจะออกไปทาง C ที่อ้วนๆอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกัน ใช่ shape C ข้างในนี้ก็ยังเป็น shape C อยู่ไม่ได้เปลี่ยน shape อะไร fingerboard ก็ มีความโค้ง อยู่ น่าอยู่ประมาณ12หรือไม่ก็ ประมาณนี้ฮะ7 ถึง 12คอก็อ้วนๆใหญ่ๆดีสำหรับคนมือใหญ่นี่คือน่าจะจับถนัดน่าจะชอบ ลองฟังเสียงโซโล่ดู เสียงโซโล่ก็พุ่งดีครับ คือถ้า ได้สายชุดใหม่ไปที่มัน คุณภาพดีๆน่าจะเสียงจะไปไกลกว่านี้มากเลย อันนี้คือสายเก่ามากละ
มาปุ๊บก็รีวิวเลย
มาปุ๊บก็รีวิวเลยแกะผ้าอบออกมาก็คือ
กลิ่นยังอยู่เลย
กลิ่นคือแบบ ไม่รู้สิคือแบบมันไม่รู้มันเคลือบมาด้วยอะไรนะแต่คือมันกลิ่นไม่เหมือนกีตาร์ใหม่ๆที่เคยจับอ่ะอันนั้นจะเป็นแบบกลิ่นกาวกลิ่นสีอะไรเงี้ยอันนี้คือมันกลิ่น เหมือนกลิ่นไม้อ่ะกลิ่นมันออกอ่ะ คือคล้ายๆว่ากลิ่นแรงมากเลยกีตาร์ตัวเนี้ยแต่ไม่ใช่ว่ากลิ่นแบบว่ากลิ่นคนเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ว่ากลิ่นตัวคนเล่นคนเก่านะแต่มันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะเหมือนเนี่ยกลิ่นมันเป็นกลิ่นไม้ครับแต่มันกลิ่นไม้ที่แบบว่ามันเหม็นหน่อยไม่ได้ว่ากลิ่นไม้แล้วว่ากลิ่นสีสารเคลือบไม่แน่ใจ แต่มันค่อนข้างออกจะเหม็นหน่อยแต่ไม่ได้ว่าเหม็นโอ้โหจนสลบสลายขนาดนั้นเนาะมันก็แบบว่าถ้าไม่ไปดมมันก็ไม่ได้กลิ่นอ่ะ
ต้องชมคนเก็บตัวเนี้ย
ใช่ต้องชมคนเก็บ50 ปีนี่คือแบบว่า โอ้โหคุณปู่อ่ะ50 ปีถ้าคนเก็บไม่ดีนี่คือแบบโหบอกเลยว่าเละเทะบิดอ้าไม้เปิดอะไรหมดเลยอันนี้คือแบบสนิทแนบเลยแบงค์บิดนี่คือเอาแบงค์20ยัดนี่คือ ยัดไม่เข้าอะครับ เรื่องบิดอ้านี่คือ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่กีตาร์ราคาถูกนะ กีตาร์ตัวเป็นแสนก็อ้าได้ถ้าเก็บรักษาไม่ดี อย่างสมมติว่า เอาไปตั้งไว้กลางบ้านที่ อากาศร้อนมั่งหนาวมั่งอะไรอย่างเงี้ยชื้นบ้าง สลับวนไปเดี๋ยวร้อนกลางวันร้อนกลางคืนมาเปิดแอร์หนาวอะไรตั้งไว้ในห้องนอนไม่หยิบไม่เล่นเลยโดยขึ้นสายไว้ตึงๆมากๆแบบนี้ตลอดเวลา บิดนี่อ้าแน่นอนเพราะว่ากาวมันเสื่อมสภาพ ยิ่งเวลานานก็ยิ่งอ้าเนาะ แต่คือก็อยู่ที่คุณภาพกีตาร์อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาอัดกัดเอา
อัดกาว
อัดกาว <laughs> ถ้าเขาอัดกาวมาดีมันก็ ไม่เป็นนะครับแต่ว่าคือก็นั่นแหละก็มีสิทธิ์เป็นทุกตัวไม่ใช่ว่าเป็นกีตาร์แต่ราคากีตาร์ราคาถูกเนาะ เทเลอร์ตัวละแสนผมก็เคยเห็นอ้ามาแล้วก็เหมือนกัน ก็อยู่ที่การเก็บรักษา แต่ตัวนี้คือเจ้าของเก็บรักษาดีมากไม่มีอ้าเลยแน่นตึ๊บเลย สุดยอดเลย ถ้าคนไม่รู้เรื่องกีตาร์นี่ไปวางตั้งรวมกีตาร์ถูกๆไว้นี่คือแบบดูไม่รู้เรื่องเลยนะ คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่า งานสมัยก่อนอาจจะแบบว่าไม่ได้เนี้ยบเป๊ะเหมือนสมัยนี้เนาะ ไม่รู้สิอาจจะด้วยความที่มันเก่ามากแล้วหรือเปล่ามันก็เลยดู ไม่ค่อยเนี้ยบแต่ ราคาขนาดนี้สมัยนี้คงแบบโอ้โหสุดยอดมากเครื่องมือสมัยก่อนคงจะไม่ได้แบบทันสมัยอาจจะแบบทำมืออะไรเงี้ย ความแม่นยำอาจจะแบบสู้เครื่องจักรสมัยนี้ไม่ได้เนาะ แต่ด้วยความละเอียดละออของการทำงานดูจาก ไม้การประกอบข้างในนี่คือแบบสุดยอดเลย เนียบมาก ซอกคอเลยก็แน่นเลย ปิกกงปิกการไม่มีหลุดแน่น ก็จะประมาณนี้ครับกับกีตาร์คุณปู่ ยามาฮ่าลืมเหลา หัวเลย คือยามาฮ่าหลังๆมา มันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะเขียนว่ายามาฮ่าเลย แต่เนี่ยเป็นโลโก้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเฉพาะตัวแพงๆหรือว่าเป็นเฉพาะรุ่นเก่าๆหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่รุ่นใหม่ๆที่ผมเห็นส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ก็จะประมาณนี้ครับกับกีตาร์ตัวนี้ FG 580 ก็
ป้ายเขียวเลยป้ายเขียว
ไฟเขียว อันนี้ไม่เขียว อันนี้ดำ ไม่ดำไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ป้ายเขียว มันดำเพราะมันเก่าครับ โอเค ก็ฝากไปด้วยครับกับ Channel YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วย <laughs> โอเค มีกีตาร์อะไรดีๆใหม่ๆ ก็จะมาให้ดูกันใหม่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ